สวัสดีครับ วันนี้จากกรณีของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ ที่ถูกคุณพี่ท่านหนึ่งนะ ก็ไปยืนนับเงินหน้าเวทีก็ไม่มีอะไร แต่ว่าเพื่อนคุณพี่เขานี่แหละ อยู่ๆจับเงินมาแล้วปาใส่หน้าคุณโจอี้เปี้ยง พอไปถามคุณพี่บอกไม่ได้ปาครับไม่ได้ปาแค่ดีดเฉยๆก็แล้วแต่คนจะมองไปนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าก็เหมือนจะปานะครับ แค่เหมือนจะนะครับ คือนักกฎหมายหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ไม่ให้ความเห็นแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็มองว่ายังมีความผิดอยู่อย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นความผิดอยู่ด้วย คือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า นะครับ หรือภาษาชาวบ้านพูดว่าทำอย่างเงี้ยมันหยามกันเกินไป นะครับ มันทำให้คุณโจอี้เนี่ย ถูกดูไม่ดีนะครับ ซึ่งมันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ คือเขาเป็นศิลปินบางทีเขาไม่ได้สะดวกที่จะมาจับไม้จับมือหรือว่ารับเงินทันที ยิ่งเพลงนี้เป็นเพลงดังด้วยหลาย ๆ คนอยากฟัง ยังไงก็ฝากให้ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม